ครับผมก็ รอบดึกนะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเรามาประกอบชุดเกียร์กันนะครับ ว่าจะประกอบง่ายยากประกอบง่ายแค่ไหนนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวล้างแล้วก็ประกอบเลยนะครับเพื่อนๆชุดเกียร์นะครับ นี่นี่นี่ชุดเกียร์นะครับ เดี๋ยวเรามาล้างแล้วก็ทำการประกอบเลยครับเพื่อนๆนะครับ ผมชอบที่จะล้างแล้วก็ประกอบเข้าไปเลยเพราะว่าจะได้ไม่มีฝุ่นเข้านะครับ บางทีล้างไว้เยอะล้างแล้วก็ มันแตกมันแยกออกจากกันนะครับเดี๋ยวมันจะจำไม่ได้นะครับ ผมชอบที่จะล้างแล้วก็ประกอบเลยนะครับเพื่อนๆเอ้าเดี๋ยวเราไปล้างแล้วก็ประกอบไปเลยนะครับดูไปพร้อมๆกันครับเทคนิคการประกอบเกียร์ นะครับ กับโนวาสี่เกียร์นะครับเพื่อนๆ ครับผมก่อนที่เราจะทำการประกอบทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมหยอดน้ำมันนะครับชโลมน้ำมันนะครับ กับลูกปืนทุกตลับนั่นแหละนะครับเพื่อนๆหยอดไปเลยนะครับ นะครับชโลมไปเลยนะครับเพื่อนๆอาบไปโหลดนะครับ อ่ะนะครับ ก็ ชโลมแล้วนะครับแล้วทีนี้ เวลาเราจะประกอบนะครับเพื่อนๆด้านไหนอยู่ใส่นอวันนี้ นะครับ แกนสเตอร์ขึ้นบนนะครับ นี่นะครับเนี่ยมันจะประกอบยากก็เพราะไอ้แหวนตรงนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยแหวนที่อยู่กับราวสเตอร์นะครับเพื่อนๆเนี่ยจริงๆก็ยัดลงไปแบบนี้แหละนะครับ ที่ก็จะอยู่แบบนี้นะครับลงไปพร้อมกันทั้งชุดนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่ามันจะบังกล้องไหมล่ะ นะครับ ที่กลัวก็คือกลัวแหวนมันไม่ลงนี่แหละนะครับเพื่อนๆนะครับ เนี่ยนะครับ อ่ะดูใหม่อีกรอบหนึ่งถอดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ กล้องก็บังเกินนะครับ นะครับถอดออกให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อนๆจะวางแหวนไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับแหวนนะครับ แหวนตรงนี้นะครับจะวางไว้เลยก็ได้นะครับ อ่าถ้าไม่สบายใจกลัวไม่ลงล็อกนะครับจริงๆมันก็มีฐานบังคับอยู่นะครับเพื่อนๆ ก็เป็นบ่าบังคับอยู่นะครับ อ่ะจะประกอบแบบนี้ก็ได้นะครับ อ่ะ นี่นะครับ ดูอีกรอบหนึ่ง นะครับทีนี้นะครับ ป้องกันนะครับกลัวแหวนมันไม่ลงเราก็ล้วงมือเข้าไปล็อกไว้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับเราจะล้วงมือเข้าไปล็อก นิ้วก้อยนะครับเอาเข้าไปล็อกรูแหวนไว้ก็ได้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้แหวนมันเลื่อนหนีนะครับเพื่อนๆนะครับแค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปใส่ ชุดก้ามปูกันนะครับ รอแป๊บนึงเช็ดมือก่อนครับเพื่อนๆครับผมก็มาต่อกันเลยนะครับเพื่อนๆเอาไปล้างเมื่อกี้นะครับอ่ะนะครับ มันจะมีแหวนนะครับแหวนตัวใหญ่นะครับ แหวนตัวใหญ่นะครับจะอยู่ราวสเตอร์นะครับเพื่อนๆอยู่ข้างบนนี้นะครับ แหวนรูปดาวนะครับ อ่าแหวนเขาเรียกแหวนอะไรแหวนดาวหรือเปล่านะครับ อยู่ในราวของอ่าแกน แกนราวคลัตช์นะครับ อ่าใส่ลงไปก่อนนะครับแล้วก็ นะครับ ชุดเกียร์น่าจะเกียร์สี่นะครับพร้อมกับกลไกล็อกนะครับไม่ให้อ่าล็อก ล็อกไม่ให้แบบว่า จากเกียร์ว่างอ่าจากเราขับอยู่เกียร์สี่ไม่ให้กระโดดไปเกียร์ว่างนะครับเป็นตัวล็อกนะครับล็อกเกียร์นะครับล็อกเกียร์วนนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็แหวนบางตัวเล็กนะครับอยู่ด้านบนนะครับเพื่อนๆอ่ะทีนี้นะครับตัวนี้เวลาเพื่อนๆถอดนะครับให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ อ่าเขาจะลงกำกับไว้ L กับ R นะครับเพื่อนๆสังเกตไหม นะครับสังเกตไหมนะครับลงท้ายด้วย L กับ R นะครับ L นะครับก็คือ L ก็คือด้านซ้ายของตัวรถหรือตัวเครื่องนะครับ R ก็คือ ด้านขวาของตัวเครื่องนะครับ อย่าใส่ผิดนะครับเพื่อนๆอย่า อ่า อย่าใส่ผิดนะครับแล้วก็มันก็จะมีหน้าคว่ำหน้าหงายด้วยนะครับ มันจะเอาตัวอักษรขึ้นบนนะครับเพื่อนๆเวลาเราประกอบนะครับเอาตัวอักษรขึ้นบนนะครับย้ำเลยนะครับ อ่ะเราจะใส่ตัว R เข้าไปก่อนนะครับ ตัว R อยู่ร่องล่างนะครับเพื่อนๆอ่ะ ขยับลงมาสักนิดนึงนะครับ กล้องจะมองเห็นไหม นะครับพยายามเอากล้องเข้าไปจ่อใกล้ที่สุดแล้วเด้นี่นะครับ นี่นะครับตัว R จะอยู่ตรงนี้นะครับร่องนี้นะครับ นี้นะครับ ก็จะอยู่ร่องนี้นะครับ อ่าแล้วเราจะใส่นะครับ หาวิธีส่องกล้องให้มองเห็นก่อนนะครับเพื่อนๆมุมนี้เห็นไหม นะครับไม่น่าจะบังนะครับ นะครับเข้าไปตรงนี้นะครับ โนวาสี่เกียร์เด้อโนวาสี่เกียร์นะครับ ตัวนี้ก็อยู่นี่นะครับ ก็ยกขึ้นนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่านะครับ ท้ายนะครับ อ่ะ นะครับก็เคาะลงนิดนึงนะครับเพื่อนๆ อ้าวฝุ่นดินมาจากไหนอีกเนาะนะครับ นี่ นะครับ เอาอย่าหลุดที่ล่ะ เอาไม่ลงอีกครับ <laughs> นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆก็ต้องอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ก็คือแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะประกอบนะครับตัวนี้นะครับมีหน้าที่ก็คือล็อก ล็อกแกนตรงนี้นะครับเพื่อไม่ให้ขับอยู่ ขับขับอยู่ที่ความเร็วรอบสูงแล้วก็กระโดดไปเกียร์ว่างครับเป็นตัวป้องกันเลยนะครับเพื่อนๆนะครับที่เราเหยียบเกียร์ไม่ลงจากเกียร์สี่ไปเกียร์ว่างมันไปไม่ได้ก็เพราะ ไอ้ชุดนี้มันล็อกอยู่นะครับ อ่า นี่นะครับถ้าเพื่อนๆจะประกอบเองก็เอาตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับโนวาซินซินโรตารี่นะครับซีหรือว่าซินข้อเหวี่ยงข้าง ข้างขวาจะอยู่ข้างในนะครับต้องผ่าเครื่องเอาออกเด้อนะครับวันนี้ประกอบเข้าไปแล้วกับลูกปืนข้อเหวี่ยงเด้อ นะครับ ลูกปืนข้อเหวี่ยงข้างขวา นะครับข้างขวา ของรุ่นสี่เกียร์กับรุ่นห้าเกียร์ใช้ไม่เหมือนกันนะครับ ใช้ไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆรุ่นสี่เกียร์รูจะใหญ่นะครับ รูกลางจะใหญ่นะครับของรุ่นสี่เกียร์รุ่นห้าเกียร์รูกลางจะเล็กนะครับเพื่อนๆนะครับ ดูดีๆด้วยเวลาร้านอะไรเขาจัดมาให้นะครับกล่องรุ่นสี่เกียร์กล่องอยู่ใส่ว่า นะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นกล่องของรุ่นสี่เกียร์นะครับมองเห็นไหมเนาะนะครับเกิดแฟลชซะด้วยสินะครับ แปดสองทับสองสองนะครับ เอา บี สองทับสองสองครับไม่ใช่แปดสองนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ของรุ่นสี่เกียร์นะครับเพื่อนๆ ร้านอะไรมักจะจัดให้ผิดเป็นประจำนะครับจะจัดรถอ่าจะจัดของห้าเกียร์มาให้นะครับ ห้าเกียร์จะเป็นหก หกสองหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมไปหยิบมาให้ดูนะครับเพื่อนๆของรุ่นห้าเกียร์อันนี้สี่เกียร์นะครับที่ถืออยู่ตรงนี้สี่เกียร์นะครับ ของนะครับ เพลาข้อเหวี่ยงข้างขวานะครับ ข้างขวาของตัวรถนี่แหละครับพี่น้องนะครับ ข้างคลัตช์นี่แหละครับ นะครับของรุ่นสี่เกียร์นะครับโนวาเซล่าเทน่าสี่เกียร์นะครับเดี๋ยวไปหยิบของรุ่นห้าเกียร์มาให้ดูนะครับเพื่อนๆแป๊บหนึ่ง ครับผมอันนี้ก็เป็นลูกปืนเพลาข้อเหวี่ยงของรุ่นห้าเกียร์นะครับ หกสองทับสองสองนะครับเพื่อนๆอ่ามันลงท้ายด้วย เจ สอง ผมจำได้นะครับ เจ สอง ซี สอง นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวอีกตัวหนึ่งนะครับเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเลยนะครับสี่เกียร์กับห้าเกียร์นะครับ เอากลับด้านอีกพี่น้องนะครับ อ่าตัวบนนะครับตัวบนเป็นของรุ่นอ่าเทน่านะครับโนวาเทน่าห้าเกียร์นะครับตัวล่างเป็นของโนวาเทน่าสี่เกียร์นะครับลูกปืนข้อเหวี่ยงข้างขวาเด้อ นะครับ อันนี้เขามักจะจัดให้ผิดนะครับ หกสองทับสองสองกับ บี สอง นะครับทับสองสองนะครับมันคนละอย่างกันนะครับเพื่อนๆขอบนอกมันเท่ากันแต่รูในมันไม่เท่ากันนะครับเพื่อนๆดูดีๆเด้อนะครับ ตัวหนึ่งมันลงท้าย ซี สาม นะครับตัวหนึ่งลงท้าย ซี สอง นะครับ จำดีๆนะครับเพื่อนๆนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ ครับผมเพื่อนๆครับก็นะครับเป็นแนวทางนะครับในการประกอบชุดเกียร์นะครับ เป็นแนวทางในการประกอบชุดเกียร์นะครับ หลายๆช่างหลายๆอาจารย์นะครับอาจจะมีเทคนิคที่แตกต่างกันไปนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ประกอบมาให้ดูนะครับเป็นเทคนิคที่ผมใช้แล้วก็ผมประกอบอยู่ทุกวันทุกวันนะครับถามว่าในรถแต่ละรุ่นมันแตกต่างกันไหมนะครับ ก็แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ก็แตกต่างกันเล็กน้อยบางรุ่นหกเกียร์ห้าเกียร์หกเกียร์อาจจะมี ราวเกียร์สามราวนะครับอาจจะมีก้ามปูสามตัวนะครับ ในก้ามปูเกียร์ทั้งสามตัวนะครับ เขาก็จะเขียนบอกเรานะครับ L O R นะครับเขาก็เขียนบอกเราอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับ O นี่นะจะเป็น center หรืออะไรสักอย่างนี่แหละตัวกลางอ่านบอกพี่น้องนะครับ แต่ที่แน่ๆตัวอักษรมันไม่เหมือนกันจำเอาง่ายๆว่าตัวบนนะครับ L ตัวล่าง R นะครับตัวกลางมันจะเป็นตัวอักษรอย่างอื่นก็ช่างมันนะครับจำง่ายๆเลยนั่นก็คือเทคนิคการประกอบนะครับเพื่อนๆใส่คว่ำใส่หงายใส่ผิดเข้าเกียร์ไม่ได้นะครับ แต่ที่แน่ๆเอาตัวอักษรขึ้นบนทั้งหมดนะครับ เพราะว่าตัวอักษรเขาเอามาให้เราอ่านอยู่แล้วอ่านแล้วเราอ่านแล้วก็ประกอบนะครับเพื่อนๆนะครับมันก็เป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆนะครับ เอานะครับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆนะครับ